มาดูที่ความเดือดร้อนของชาวบ้านกันก่อนนะครับโดยเฉพาะกับการรับมือฝนตกหนักในช่วงนี้ครับหนึ่งในนั้นก็คือปัจจัยจากอิทธิพลของพายุบัวลอยนะครับแน่นอนครับพายุลูกนี้ไม่ได้เข้าไทยตรงๆนะครับสลายตัวแล้วกลายเป็นหย่อมความกดอากาศแต่ก็ส่งผลกระทบให้ประเทศไทยทั้งภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนมีฝนตกหนักนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ก็เผชิญกับฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากครับ นาทีที่ชาวบ้านถูกกระแสน้ำพัดลอยไปกลางแม่น้ำยวมนะครับจุดนี้อยู่ที่บริเวณสะพานริมยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับยังดีนะครับที่ชายคนนี้มีถังพลาสติกผูกลำตัวเอาไว้ครับจึงไม่จมน้ำก่อนที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าช่วยเหลือด้วยการโยนเชือกไปให้เกาะนะครับแล้วก็ลากขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยเขาบอกว่าว่ายน้ำไปเก็บไม้ครับแต่ว่ากระแสน้ำนั้นไหลเชี่ยวจึงต้านไม่ไหวครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งครับเป็นความเสียหายหลังน้ำป่าหลากพัดบ้านเรือนในตำบลบ้านกาดและตำบลห้วยผานะครับอยู่ที่อำเภอแม่เสรียงเหมือนกันเสียหาย15หลังมีผู้เสียชีวิต1คนครับหลังระดับน้ำลดลงแล้วเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิษณุโลกครับเกิดน้ำป่าหลากท่วมบ้านเรือน4หมู่บ้านนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านดงอำเภอชาติตระการครับน้ำเนี่ยไหลเร็วเลยนะครับแล้วก็แรงด้วยอย่างที่เห็นในภาพครับบางจุดท่วมสูง 1-3 เมตรหลายครอบครัวครับยังคงติดอยู่ในบ้านนะครับเจ้าหน้าที่เร่งนำรถเข้าไปอพยพออกมาพื้นที่ปลอดภัยครับ ตอนนี้มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในภาคอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาครับอ่างเก็บน้ำห้วยทรายที่ตำบลหนองมะนาวถูกกัดเซาะพังทำให้ปริมาณน้ำมหาศาลทะลักลงไปในพื้นที่ตอนล่างครับเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรเบื้องต้นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมี7ตำบลนะครับมีมากกว่า300ครอบครัวครับ